ไปปล่อยครับ ไปครับโอ้
โอ้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราได้บ่อใหม่มาแล้วว้าวผมคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้แต่ดู ก็ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับทุกคนนะทีแรกว่าผมคิดว่าจะเอามาใส่ปลาพวกนี้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่อยู่แน่นอน มันน่าจะโดดได้นะเพราะฉะนั้นแล้วบ่อนั้นผมจะเอาเลี้ยง red tail แทนแล้วกันทุกคนแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีปลาโหดๆแบบปลา อะไรนะ alligator อะไรพวกเนี้ยทุกคนอ่ะที่ไซส์ไม่ต่างกันมากนะครับทุกคนไปฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยทุกคนไป let's go โอ้นี่เขามีอันนี้แถมมาด้วยว่ะ มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ไม่น่าจะเป็นหัวจุกป่ะ อะไรวะ ฮะ ฮะ นี่ใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ไม่นะ เฮ้ยยาวยาวดูดิ
เออยาวยาว
ยาวยาวอยู่
ยาวแต่ว่าความสูง
ความสูงของเขา
แต่ความสูงมันแบบเท่าเข่าเลยนะเออจะนอนจะกิ้งก็ได้เลยเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ที่มันสั้นไปแบบวะเวอร์ไป โว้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 โหแต่อุปกรณ์มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวขอไปทำแป๊บทุกคนไป ลุย ว้าวเฮ้ย ใหญ่ไหม
ก็ พอเด็กว่ายได้อะ
ว่ามันน่าจะเลี้ยง red tail ได้พอดีเป๊ะแล้วก็ red tail ของเรานี่จะตัวใหญ่เบิ่มไปเลยว้าว ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่แล้วก็จะเอา red tail ใส่ลงไปนะทุกคน เฮ้ยนี่เรามีนี่ด้วย นี่ หมอเว้ยปลาหมอปลาหมอนี่อยู่ในนี้ ผมคิดว่าถ้าเอามาใส่นี้แล้วก็ โอ้ตัวน่าจะใหญ่เบิ่มไปเลย โอเคแต่ผมคิดว่า เราจะไม่หาอะไรมาปิดหน่อยแล้ว ออสการ์ <laughs> มันโดดเก่งมากนะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะเติมน้ำสัก เท่านี้แล้วกันนะ
ก็ยังเยอะอยู่นะ
ก็เยอะ ไปเติมน้ำก่อนที่จะเติมน้ำผมรู้สึกว่ามันเด้งดังมากทุกคน <laughs> เนี่ยทุกคน
แล้วบอกว่าเนี้ย
<laughs> ขามันลอยนะ
ไม่ลอยแล้ว
ใช่ไหม
ใช่แต่ตรงนี้ลอย
<laughs> ขาลอยนะเดี๋ยวเราไปเปิดน้ำมาใส่กันเลยดีครับผม โหทุกคนน้ำตอนนี้โคตรแรงเลยครับ โอ้น้ำโคตรแรงดูดิโว้เวอร์ โอ้คงจะต้องเปิดไว้ทั้งวันนะผมว่าต้องทั้งวันนะผมว่านะโคตรแรงเลย โอ้โหตอนนี้ผ่านไปเป็นเวลา20 นาทีแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหยังได้ขนาดนี้อยู่เลยเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ประมาณนี้แหละ ว้าว Amazing เดี๋ยวรอต่อไปครับ ไปอีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามันจะ ถึงไหน <laughs> ไป let's go ผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่ง โอ้โห โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา1 คืนนะครับว้าวดูซิโอ้โหน้ำก็เกือบเต็มนะครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้เลย ดูลองจุ่มดูอู้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะเอาเฮ้ย เฮ้ย เชี่ยน้ำรั่วเหรอ fuck โอ้ไม่นะทุกคน น้ำรั่วไว้ โอ้รั่วตรงไหนวะเนี่ยผมว่าตรงนี้แน่เลยเนี่ยคมๆเนี่ยโอ้ เนี่ย มันจะรั่วตรงไหนแล้วผมจะรู้ได้ไงเนี่ย ไปดูสิ แม่งด้านใดด้านในชัวร์เลยอ่ะโอ้ยเคลียร์ไม่ได้เชี่ยมือติด fuck ทุกคนผมมองไม่เห็นเลยอะว่ารูมันอยู่ตรงไหนอะ แม่งเอ้ยเคมันน่าจะซึมๆได้ มันจะซึมๆโอ้โหแม่งเด็กแว้น อ่ะ โอเคเอาโอเคผมทิ้งไว้สักประมาณ1 คืนเนี่ยครับก็ได้ประมาณนี้เลยถึงแม้มันจะซึมๆนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหรอกนะก็เยอะเลยนิดนึงไม่เยอะนิดนึงคืออะไรวะ ก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอบ่อมันแห้งเดี๋ยวเราค่อยหารูนะครับไม่ได้เคลียร์พื้นด้วยแหละพื้นมันแตกด้วยทุกคนดูดิ มันไม่เสมอกันเว้ยดูดิมีรอยด้วยโอ้ เราตีออกทิ้งไว้แล้วเราจะเอาปลาลงนะครับทุกคนไป Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เอาปั๊มน้ำมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ได้ทำปั๊มนะครับ <laughs> เรายังไม่ได้ทำปั๊มกองเอ้ยเรายังไม่ได้ทำกองนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้ นี่เดี๋ยวมาตีออกก่อนนะครับผม <laughs> ก็ตีออกไปก่อนแล้วกันนะครับ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ทำถังเลยเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาปลาลงนะครับทุกคนนะผมสังเกตว่า red tail ผมเนี่ยมันมีแผลด้วยทุกคนปากมันอ่ะคือเป็นแดงๆเว้ยผมคิดว่าปลาบูเนี่ยน่าจะกัดแน่นอนเลยอ่ะโอ้พระเจ้าก็ซักเกอร์ผมก็หายไปตัวหนึ่ง เฮ้ยหายสองแล้วมั้งน่ะเอ้ยหายเลยอ่ะโอ้ my god ซักเกอร์ยังอยู่เดี๋ยวผมจะเอาซักเกอร์มาใส่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอานี่ปลาหมอของเราเนี่ยใส่ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวตอนนี้ขอตีออกไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคนไป let's go โอเคครับทุกคนมาตอนนี้อ่างของเราก็เอา เดี๋ยว ปั๊มหล่น เดี๋ยวเราตอนนี้ตีออกแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาปลาของเราเนี่ยลงกันเลยนะทุกคนมา โอ้โหเราดูนะว่ามันไม่ได้น้อยนะ ดูดิ
น้อยนะ
โอ้โห ปุ๊กปิ๊ก ดูดิโอ้โหออสการ์ครับ โอ้โหไซส์ตอนนั้นเอามาแบบน้อยๆแล้วก็ตัวรีบๆแล้วทุกคนแต่ตอนนี้อ้วนจะม่ำเลยนี่ โอ้สวยนะ นี่ออสการ์เบซอน เนี่ยถ้าใครอยากเลี้ยงแบบปลากินเนื้อนะผมแนะนำเลยเนี่ย ออสการ์นี่เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายมากทุกคนนะ ตายยากมากอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราปรับสภาพน้องก่อนนะครับโอ้ปลาหมอครับปลาหมอ <laughs> เหมือนปลาหมอบ้านเรานะครับแต่ว่าอันนี้จะมีสีสันหน่อยเดี๋ยวเราปล่อยออสการ์ของเราลงบ่อของน้องเลยปะ โอ้ดู ชบาชบาไป ฟิว เฮ้ย โอ้ ถ้ามันไม่เครียด
ต้องหาที่ซ่อนให้น้องด้วยนะ
ใช่ถ้ามันไม่เครียดมันไม่น่าจะกระโดดเดี๋ยวเราจะเอาบ่อนี้ หายเลยนู่น ไป
โอ้โห โยนไกลมากเลยนะ
ไปครับไป ไปแล้ว โอ้น้องไปแล้ว อ่ะวัด
เพราะว่าเธอน่าจะย้ายไอ้ปลา กระสูบเธอมาไว้ในอ่างนี้นะ
ปลาบู
กระสูบ
กระสูบไหน
กระสูบตัวเผือก
ฮะ กระสูบ
ๆอืม
ปลากระสูบ ไม่มี มีแต่ซักเกอร์
นั่นแหละ
ไม่รู้ตอนนี้ซักเกอร์หายไป2ตัวเลย
ไม่ได้หายมันอยู่ในนี้
เอาหรอ
ตอนนั้นเขาเห็นว่ามันอยู่ในนี้เธอลองยกดี
อ๋อ ไหนลองยกดู
ลองดู
ลองลกดู
แต่เราลองลุกดู
โอ้
น่าเห็นไหมบอกแล้วอยู่ในนี้
ตัวเดียวเหรอ
ใช่มันมีตัวเดียวแต่อีกตัวนึงหายไปไหนวะ
แล้วมันจะโดนออสการ์กินไหมอ่ะ
มันกินเหรอ
ไม่รู้ว่าออสการ์กินนะแต่ว่า มันก็ปากน้อยๆนะ
อืมมันจะกินกันได้ไงตัวเท่าๆกัน
red tail นี่แล้ว
น้องกัดไหม
กัดนะไม่กัดหรอกอุ้ยแต่ what โว้ฟเฮ้ย โอ้ ได้แล้วว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าวซักเกอร์ครับ โอ้โห
อืม
เป็นซักเกอร์ที่ไม่ใหญ่ไม่โต
ใช่ตัวเท่าเดิมตลอด
ใช่ไปนี่โอ้โหน่ารักหายไปแล้วตัวหนึ่งแสดงว่าตูนไอ้บูเขมือบเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไปปล่อยครับ ให้น้องทำความสะอาดนะอะไรเนี่ย
เอาท่อให้ไม่ชอบไง ท่อให้ไม่ชอบ
ไปต่อไปก็
ชอบอยู่มุมมุม
เดี๋ยวปิดไว้ให้น้องดีกว่าเดี๋ยวน้องจะเครียด ไม่เอา ก็คือ
เหมือนมันมองเหมือนมันจะจู่โจมโดดขึ้นมาไงไม่รู้
มันหิวนะถ้ามันหิวนี่มันโดดเลยนะน่ะ
เนาะ
ใช่เพราะว่าปกติก็ให้อาหารมันอยู่แล้วอ่ะ อุ้ยเนี่ยปากขาดน้อง
ไม่เห็นเลยค่ะมองไม่
ว้าว fuck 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 fuck
ยายายา
no ออกมาเห็นไหม
โอ้ปากน้องแดงๆอะนะ
ใช่ใช่ โอ้
ร้อย
อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยน้องมีแผลน่ะ ดู เนี่ย
เออว่ะ หัวแดงๆนะ
ใช่โดนกัดเลยเนี่ย
หัวแดงๆปากแดง
ดูดิ โอ้ fuck โอ้ no
ๆว้าว
เป็นแผลอ่ะ เป็นแผลเลย
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่
มันเป็นสีเปล่าไม่น่าจะเป็นสีนะเป็นแผลเลยอ่ะ
เป็นสีเป็นแผล
เออ
เฮ้ยโดนตอดโดนกัดนั่นน่ะนะดูอ่ะ
อุ้ยแต่ตัวใหญ่กว่า ตอนนั้นนะใหญ่ขึ้นมากเลย
อืม
รอดแหละเฮ้ยแต่ดูขี้แตกด้วยอ่ะ
ลอง เออเออใช่ใช่
ไม่นะ อู้ไอ้บู
ยังโหดอ่ะ
มึงเวอร์เกินฝั่งนี้เป็นแผลเลย
ใช่ใช่ว่าจะถามอยู่ทำไมตรงนี้มันแดงแดง
ไม่ก็โอ้ fuck แต่จะเอาบ้านน้อง
แดง
red tail เนี่ยมาใส่ด้วย มันบ่อจะไม่ขาดใช่ไหม บ่อไม่น่าจะขาดหรอก
ๆอืมไม่คม
ไม่คมไม่คมไม่คมเลย
ถ้าขาดก็คงต้องโทษตัวเองแล้วนะ
แล้วใส่นี่แล้วกัน นี่ใกล้ๆใกล้ๆ
แล้วไอ้น้องตัวนี้น้องกินอะไรอ่ะทำไมน้องยังมีชีวิตรอด
ไงน้องกินเนี่ย พวกแบบขี้ตะไคร่ไงหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะมอสว้าวว้าวว้าว fuck fuck โอ้น้องอยากออกแล้วแหละเอาเพราะฉะนั้นเราปล่อยเลยแล้วกัน
เจ็บออก เมื่อกี้จะกระโดดออกเองแล้วมั้ง
ไปครับ ไปครับโอ้ไป ผมที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ปลาป่วย
อ้าว
ดีนะไม่โดนกินกินไม่ได้ก็เลยได้แค่กัด
ใช่ผมควรอยู่ตัวเดียวแล้วแหละถ้าจะกินทุกอย่างขนาดนั้นอ่ะ
มัน ขนาดซักเกอร์ยังกินน่ะเปลือกแข็งๆน่ะดูดิ โอ้โห ไอ้ซักเกอร์ผมมี2ตัวนะหายไปเลยนะ
โอ้
บัตตี้ฉันเองนะมันเป็นปลาเมดนะ
ใช่เหรอ
ใช่แต่ถ้า red tail ใหญ่กว่านี้ก็ <laughs> เตรียมตัวได้เลยเออนั่นไงบ้านฉันเอาเข้าบ้านแล้ว
บัดดี้
ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้
ใช่ถ่ายไม่ทันหาทางเข้าหาทางเข้า
เจอมันเห็น หาทางเข้าไม่เจอ เรียบร้อยโอ้ ว้าวว้าว เรียบร้อยฮะได้แล้ว เราได้ผสมมาแล้วทุกคนไปเดี๋ยวไปใส่บ่อกันเลยจับตายน่ะตอนนี้แหละ
อะไรนะเอาออกเลย
วู้วู้ไอ้วะเนี่ย อะไรเทียวเฮ้ยไอ้นั่น
เฮ้ยมันไล่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเธอเธอ
เฮ้ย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 มันไล่วะ หรือเปล่าวะ
ใช่ เอาสรุปใครไล่ใครนี่เอา
ออสการ์แม่งเอาจริงว่ะ ดูดิ ออสการ์เมื่อกี้มันวิ่งใส่เลยเดี๋ยวดู นั่นน่ะเห็นปะเราดู
เออเออ ดีเลยอยู่ค่ะ
ดีอยู่
เอ้ย
เอา
เอา จังไดนี่
หัว เดี๋ยวจะเอาไปใส่คืน ได้ละ
จับง่ายเนาะ
จับง่ายครับ โอ้ฟาดฟาดฟาดโอ้โอ้
โอ้โห
ไปอยู่บ้านแกดีกว่าไป
มันบอกจับฉันมาทำไม
โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปหาปลาอะไรมาเลี้ยงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยทุกคนคลิปไปละ